หอนยาวตลอดคืน คืนที่สองหลังหัวพระพิฆเนศถูกตั้งบูชา หมาทั้งสองยังหอนยาวเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ตาฟองไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้าน เพราะฝนหลานสาวคนเล็กที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยในเมืองมาพักกับตา ฝนบอกว่า พอกลางดึกเธอสะดุ้งตื่นจากเสียงกระซิบภาษาที่ฟังไม่ออก เหมือนเป็นเสียงสวดแต่ไม่ใช่พระไทย เสียงนั้นฟังเหมือนหลายเสียงซ้อนกัน ต่ำ ลึก หนัก ฝนเดินออกมาที่ห้องโถง ไฟยังปิด แต่เธอเห็นบางอย่าง ตรงหน้าหิ้งพระที่ตั้งหัวพระพิฆเนศ ควันบางเบา ลอยเป็นเส้น คล้ายเงาคนหมอบกราบ แต่พอกระพริบตาอีกที มันก็หายไป เธอเล่าให้ตาฟองฟังตอนเช้า ตาก็แค่หัวเราะเบาๆ พวกแขกเขาใช้กำยานแรงๆลูก คงติดกลิ่นก็เลยหลอน แต่ฝนรู้ เธอไม่ได้กลัวกลิ่น เธอกลัวเงาที่ไม่ได้มีแค่เธอที่เห็น เช้าวันต่อมา ตาฟองตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงบางอย่าง เสียงเหมือนมีคนขูดพื้นไม้เบาๆ อยู่หน้าห้อง แต่พอเปิดประตูออกไปก็ไม่มีใคร